ขอให้ข้าพเจ้า จงปราศจากความโกรธ ความเกลียด ความไม่สบายใจ ความมุ่งร้ายใดๆ ขอให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ความรัก ความปรารถนาดี ความสงบสุข และมิตรไมตรี ความรัก ความปรารถนาดี ความสงบสุข และมิตรไมตรี ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีส่วนในสันติสุข ของข้าพเจ้า มีส่วนในมิตรไมตรี ของข้าพเจ้า มีส่วนในบุญกุศล ของข้าพเจ้า มีส่วนในธรรมะ ของข้าพเจ้า ธรรมะ ธรรมะของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นบ่อเกิดแห่งความรัก ความรักอันบริสุทธิ์ ความเมตตาปราณี ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุข จงมีสันติ ได้พบกับความหลุดพ้น จงหลุดพ้นเถิด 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 ขอให้ทุกท่านจงได้พบกับความสุขอันแท้จริง